ตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน ตรงไหนมันเหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกมที่1เกมถ่ายภาพนะครับ
เกมถ่ายภาพเกมที่ 1 ทีมแข่งขันทั้งสองทีม จะได้รับชมภาพที่เหมือนกัน2ภาพ แต่มีจุดที่ไม่เหมือนกัน 5 จุดภายในระยะเวลา 10 วินาที ทีมที่ยกมือก่อนจะได้สิทธิ์ในการถ่าย ถ่ายถูกได้จุดละ 1 คะแนน แต่ถ้าครบ 10 วินาทีหรือถ่ายผิด สิทธิ์จะเป็นของอีกฝ่ายทันที
ไม่เหมือนกันอยู่ทั้งหมด 5 จุด จุดละ 1 คะแนนนะครับ เดี๋ยวพร้อมหรือยัง
พร้อม
เดี๋ยวจะได้ไปดูภาพกัน
พร้อมครับ
ไปดูภาพกันครับ
มาเลย
เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน
เอาละหมดเวลา เอายกมือ
เอาตอบมาตอบมา
ทางนี้
นี่ก่อนนี่ก่อนเลย
ช้าไปนิดนึง
โอ้
ไม่เป็นไรปล่อยให้สุภาพสตรีก่อนช้าอยู่แล้ว
เอาให้อะไรนะ lady first ก็ได้
อะไรนะ
Lady first
Lady first พูดให้ชัดสิ
Lady first
Lady first
Lady
โอ้ย
first
เอา lady first ก็ lady first
อ่ะ lady first ก็ lady first
ยกแล้วยกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
แน่นอนค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
จับเวลาครับ
ไปเลยไปเลยเอาให้ได้เอาชี้ให้ถูกลูกนะ เองเร็วเร็วเร็ว เอง นี่ไปเองนี่ไป โอ้ย
แล้วครับ
อะไรวะ
เอาแล้ว
อ้าว อีกทีมหนึ่งเชิญครับ
เอา ไป
อ้าวจับเวลา ยังไม่เห็นเลย
อ้าว
ยังไม่เห็นนะครับอีกทีมยังไม่เห็นตอนนี้จับเวลาไปแล้วนะครับเวลาเดินไปแล้ว
เขาจับแล้วจับไปแล้วจับไปแล้วเอาแล้ววะเอาแล้ววะแล้วเดี๋ยวเราไปเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
อีกทีมหนึ่ง
ไปเลย
จับเวลาครับ
ไปเลยจับเวลาไปเลยไปเลย อันสุดท้ายแล้วไปเลยไปเลย
โอ้โห
นี่เห็นไหม
ทีมกระทะเหล็กตอนนี้สุดยอดมากครับ
เอาเย้
ไม่มียัง ไม่ได้สักคะแนนเดียวครับ เกิดอะไรขึ้น
ยกมือช้า
ไม่ทันไม่ใช่หรอกตะกี้อีก15 วิคุณก็ใช้เปล่านี่นะ
มาอ้างว่ายกมือช้าเนี่ยเขาให้โอกาสแล้ว
บอกแต่แรกแล้วว่า Lady First เกมแรกให้ไปก่อน4เกมหลังเดี๋ยว
กวาดเราเอา
เอาละครับทางทีมกระทะเหล็กบอกว่าให้ Lady First ไปก่อนแต่สำหรับทีมแม่ค้าส้มตำเกมแรกทำไปถึง5 คะแนน ตรง นี่คือบรรยากาศของความท้าทายสนุกสนานกันแบบนี้แหละครับเกมเหมือนไม่เหมือน The Hunting Game
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะ
ก่อนที่จะไปถึงเกมที่2เรามาทบทวนเรื่อง เมื่อเกมแรกกันสักครู่
ครับ
มาทบทวนคะแนนนะครับ
เมื่อกี้อุ่นใจแล้วได้กินไข่ยาบายแล้วทีมเราไม่ต้องซื้อไข่เลย
อันนี้0 คะแนนนะครับ
ครับ
ส่วนทางผู้หญิงนี่โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงพ่อใหญ่เติ้ง
ครับผม
นะครับนำไปแล้ว5 คะแนน ส่วนเกมที่2นะครับเป็นเกมทายภาพ
เกมทายภาพเกมที่2ทีมแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับชมภาพที่เหมือนกัน2ภาพแต่มีจุดที่ไม่เหมือนกัน5จุดซึ่งมีความยากมากขึ้นภายในระยะเวลา10 วินาทีทีมที่ยกมือก่อนจะได้สิทธิ์ในการทายถ้าทายถูกได้จุดละ2คะแนนแต่ถ้าครบ10 วินาทีหรือทายผิดสิทธิ์จะเป็นของอีกฝ่ายทันที
เรามีภาพเหมือนกัน2ภาพเหมือนเดิมนะครับแต่มีจุดที่ เหมือนไม่เหมือน5จุดแต่เที่ยวนี้จุดละ2คะแนน
เอาจองแรงแรงเลย
2แรงเลย
จองแรงเลย
พร้อมกันไหมครับ
พร้อมครับ
อ้าวหันหน้าไปทางจอของ
ไปเลยครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว ให้ดูภาพทั้งหมด10 วินาทีนะครับ
ครับ
ว่าตรงไหนเหมือนไม่เหมือนยังไงนะครับ
ครับ
พร้อมไปชมภาพกันเลยครับ
เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน
ตรง เป็นไง
ได้ป่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นจุดต่างนะถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจอะไรยังไงเนี่ยผมห้ามเด็ดขาดเลยนะที่จะบอกว่าเฮ้ยเราเห็นแค่หนึ่งจุดแล้วเราไปตอบคนอื่นเขาเห็นก่อนยกมือ อย่างเงี้ย ผมบอกให้ยกมือ
ยกมือ
ทางนี้
โอ้โห
ยังนี้รอตรงนี้
อะไร
นี่ถูกแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้โห
เดี๋ยวเวลาพร้อมแล้วนี่ผมให้สัญญาณแล้วให้สัญญาณแล้ว เพราะว่าการให้สัญญาณนี่จะต้องมีสมาธิ เมื่อผมบอกว่ายกมือ
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหม
ทางนี้ยกก่อนแล้ว
โอ้
พร้อมนะครับ
มายกวะ
ถ้าพร้อมเวลา 10 วิ 15 วินาทีนะครับจับเวลาภาพมาครับ
ไปเลยลูกไปเลย
จุดแรก
จุดแรก
โอ้โหเอาไปแล้ว
สองสอง
โอ้
เอ้ยสามเอ้ย
หมดเวลา
เอาเฮ้ย
ตอนนี้เหลืออยู่แค่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะครับ
เหลือ
อยู่แค่จุดจุดเดียวซึ่งเป็นจุดที่ต้องใช้ความสามารถมากๆนี่แหละอย่างที่ผมบอกว่ารายการเราต้องใช้พินิจพิจารณาดูให้ดีที่ผมพูดอยู่อย่างนี้พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมไปครับจับเวลา
เร็วเร็วเฮ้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 โอ้โหสี่ได้มาหนึ่ง
เดี๋ยวคุณจะบอกคุณภูมิใจกับลูกทีมคุณมากเลย
ภูมิใจเพราะรอบเมื่อกี้เม็ดสุดท้ายก็เอาไม่ได้โอ้โห
วันนี้ตะกี้ถ้าไม่เปิดภาพแช่ไว้นานเนี่ยคิดว่ายังไม่รู้เห็นหรือยังเห็นหรือยังครับ
โอ้โหนี่จุด
สีเห็นแค่สีสลับสี
โอ้แสดงว่ามันมองตอนนั้นเห็นเลยเหรอ
แต่ทางแม่ค้าส้มตำนะครับทำไมถึงมั่นใจมากขนาดนั้นเห็นเนี่ยเห็นอะไรก่อน
เห็นอะไร
เห็นธงค่ะ
เห็นธงก่อน
ธง
ธงนี่มั่นใจเลย
ตอนแรกเห็นแค่สองที่แล้วพอเข้าไปใกล้ๆเห็นอีก
แต่จริงๆผมว่าทีมแม่บ้านเนี่ยนะหรือตัวทีมแม่ค้าทีมผู้หญิงเนี่ยเขาจะสังเกตมากกว่าผู้ชาย
เขาสังเกตทุกเรื่อง
เขาจะรู้ว่าเราซ่อนตังตรงไหนซ่อนเงินตรงไหนจะรู้หมดอ่ะ
โอ้ยนี่แน่นอนเลย
หนูจับผิดสามีบ่อยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเราต้องเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเราต้องหัดเป็นคนสังเกตว่าภรรยาเรามองเราตรงไหนอยู่และจะทำให้เกมเนี้ยมันสะดวกขึ้นเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวแล้วนี่แต่ละคนตอนเรียนเรียนหลังห้องไม่ค่อยยกมืออาจารย์ให้ยกมือต่อก็เงียบกอดอกเนี่ยผู้ชายเป็นเงี้ย
เอาละครับตอนนี้เรามาสรุปคะแนนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สำหรับทีมแม่ค้าทำไปได้อีก4ข้อ8คะแนนรวมเป็น13คะแนนส่วนทีมกระทะเหล็กโชคดีที่เราได้เชฟจากประเทศพี่น้องชาวลาว
ใช่
นะครับถ้าไม่งั้นแล้วก็คงจะแย่ทั้งเกาหลีเอ่ยทั้งเศษของฝรั่งเอ่ย
สองคนสายตาไม่ค่อยดีแล้ว
ที่จริงสายตายาวน่าจะดีนะครับตอนนี้สรุปคะแนนทางฝ่ายทีมกระทะเหล็กได้1ข้อ2คะแนน และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
หันหน้าด้วย
มัน
เย้เย้เย้
และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศของความท้าทายในรายการเหมือนไม่เหมือน The Hunting Game
เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน